เออ น้ำของนายนี่มันเป็นตาแซ่บมากๆเลยน่านายรู้หรือเปล่าล่ะ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ เออ ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละว่าน้ำของผมมันแซ่บขนาดนั้นน่ะ ฮีฮีฮีวันหลังฉันจะมาอุดหนุนใหม่นะ เออ ดีมากๆเลยล่ะ
โอ้สวัสดีครับ พอดีว่าผมน่ะอยากได้น้ำที่มันอร่อยๆหน่อยนะสักแก้วหน่อยได้จะได้จะได้อาจจะได้ไหมครับ
เออ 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 ได้ครับเฮ้ย ตายแล้ว โอ้แต่ใครได้ลูกค้าคนใหม่เลยเออใช่ครับ เขาเป็นลูกค้าคนใหม่ของผมเองล่ะครับ เขามาที่ร้านบ่อยๆเลยล่ะครับคนนี้
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยนะคะทุกคน
สวัสดีครับ ร้านยิ่งยงยินดีให้บริการครับ คุณลูกค้าต้องการอะไรดีครับ
พอดีว่าผมเนี่ยมาไกล แล้วผมก็อยากได้น้ำที่มันเอ่อกินแล้วมันรู้สึก fresh ขึ้นมาหน่อยนะครับ พอดีว่าจะมีให้ผมสักแก้วไหมล่ะ
เออ จะว่าไปมันก็มีอยู่นะครับ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวยิ่งยงจัดการให้ เออ น้ำนี่มันแล้วกินแล้วรู้สึก fresh อย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นต้องเจอนี่เลย ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ละใส่ไปก่อน โอ้โอ้ สีเทาซะด้วย ไม่รู้จะแซ่บหรือเปล่านะ สักครึ่งแก้ว งั้นเดี๋ยวผมจะจัดการต่อเลยนะครับ เออ เอาเป็นขวดนี้เลยนะครับ สีแดง แรงฤทธิ์ดูแพงมากๆเลยครับ ขวดนี้นะครับ ผมซื้อมาจากเออประตูน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลงไปด้วย
เออเออเร็วๆหน่อยละกันนะครับพอดีว่าผมหิวมากๆเลยอ่ะอ้อรู้สึกหล่อ
เออ ครับคุณลูกค้า อืม แล้วคุณลูกค้าต้องการใส่อะไรเพิ่มไหมครับ
เออผมก็ใส่เป็นมะนาวนะครับ
เออ ได้เลยครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมใส่เป็นมะนาวนะครับ อืมชึบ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  โอ้โห สีชมพูใช่ครับคุณลูกค้า
โอ้โหเหมาะกับคนหล่อๆอย่างผมเลยอ่ะ
เอาไปเลยครับ
อึ๊บเออโอ้โหอร่อยมากๆเลยครับ แย่มากๆเลยล่ะ นี่แน่
โอ้
คือมายุ่งกับคนหล่อๆอย่างฉัน โอ้โห
คือแบบ ตาโปนเลยอะครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมเอ่อชื่อว่าอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งชื่อเกมไว้ให้นะคะจำชื่อเกมไม่ได้เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ